สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม ตอนที่รีวิววันนี้นี่ประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคมครับผมเริ่มมีคำสั่งซื้อจากคุณลูกค้าพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับมาสั่งนาฬิกากันเยอะขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับว่าต้นธันวานี้มาแล้วคำสั่งซื้อมามากกว่าพฤศจิเยอะเลยอะมาเลยนะส่วนมากจะเป็นนาฬิกากลุ่มผู้ชายด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพี่รีวิวไว้เยอะไงก็ได้เห็นตัวจริงก็ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับพี่ก็เลยพยายามจะดูว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้แบบว่ามาพันรีวิวหรือ preview สั้นๆแบบเนี้ยก็จะหยิบมาทำให้ดูนะครับจะได้เห็นตัวจริงกันง่ายๆนะครับจะได้ตัดสินใจง่ายๆส่วนมากต้นเดือนที่ผ่านมานี่มีทั้งซื้อใช้เองครับแล้วก็มีซื้อฝากด้วยนะครับพอๆกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มนาฬิกาสายเหล็กซะเยอะเยอะเยอะมากเลยครับเยอะกว่า G-Shock ด้วยนะครับช่วงนี้นะครับผมอ้าว ดูกันนิดนึงครับตัวนี้เอามาแนะนำนะครับผมทรงนี่สังเกตไหมมันไม่กลมดิกนะ มันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ยนับได้1 2 3 4 5 6 7 8อะไรเนี่ยนะเป็นเหลี่ยมเยอะนะครับผม แล้วก็ทรงเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเคยดูรีวิวฉบับเต็มเนี่ยตัวนี้มันจะคล้ายๆกับหน้าตามันบางส่วนมันคล้ายๆกันในการแท็กสมัยก่อนนะในการแท็กที่เป็นแบรนด์สวิตแบรนด์หนึ่งพี่เคยขายอยู่นานละ20-30 ปีแล้วล่ะอันนี้นะครับผมแต่ตัวนี้เป็น CASIO Edifice เป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับคือปกติขนาดนาฬิกาทั่วไปเนี่ยประมาณ43มิลลิเมตรหรือ 4.3 เซนตัวนี้มันจะลงมาเหลือ40มิลลิเมตรก็คือ4เซนถามว่าเล็กกว่าเยอะไหมไม่เยอะเอาอย่างนี้กันนึกถึงไงเดีย เสื้อไซส์ M ไม่ใช่สิประมาณ XS กับ S หรืออะไรนี้คือต่างกันประมาณ1ไซส์อ่ะเหมือนเสื้อต่างกันแค่ไซส์เดียวอ่ะนะครับคือมันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ข้อมือกลางๆแต่ไม่ได้อยากได้นาฬิกาเรือนใหญ่นะครับไม่ชอบนาฬิกาเรือนใหญ่หรือบางคนข้อมือไม่ได้ใหญ่มากแต่ไม่ได้ผอมกระหล่องอะไรเงี้ยก็ดูตัวนี้ด้วยนะครับเพราะตัวนี้มันแค่4เซนนะครับผมก็คือใส่ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับผม บนหน้าปัดนี่ใช้ได้บนนะครับวงเนี่ยไอ้ตรงชุดพวกนี้เป็นชุดจับเวลานะครับคือเราไว้จับเวลาได้ปุ่ม2ปุ่มนี้เดี๋ยวค่อยลองดูนะอันนี้วันที่ กันน้ำ100 เมตรนะครับผมเนี่ยมีโลโก้ของ CASIO Edifice อยู่ตรงนี้นะครับนี่เครื่องยังไม่สตาร์ทของใหม่นะเนี่ยปุ่มจับเวลาปุ่มตั้งเวลาดูทั่วๆตัวเรือนเป็นขัดด้านนะครับที่เคยรีวิวไว้เนี่ยพี่ชอบแบบด้านมากกว่าเงานะส่วนตัวนะเนี่ยอันนี้ด้าน ดูกัน ขนาดหนาไหมไม่หนามากเนี่ยยิ่งดูยิ่งคล้ายในการสวิตแบรนด์แท็กนี่คล้ายเลยนะเนี่ย ฝาหลังนะครับอันนี้สลักแล้วแกะดูฝา แบบง่ายๆเนาะอันนี้ ดูกัน หน้าปัดตัวนี้เป็นสีดำนะครับอาจจะสตาร์ทเครื่องนิดนึง พอดีใส่ตัวห้ามถ่านไว้แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ โทษที ไม่ได้ปุ๊บ เห็นไหมฮะเดินแล้วนะครับเนี่ยเป็นไงก็ใช้ถ่านเป็นเบอร์ปกติครับถ่านหมดก็เปลี่ยนตามร้านทั่วไปได้หาร้านที่ไว้ใจได้นิดนึงดีกว่านะครับพี่แนะนำจากประสบการณ์พี่ที่ขายนาฬิกามานะครับ หาช่างที่เราไว้ใจได้เปลี่ยนนะครับบ่อยๆอย่างนี้ดีกว่านะครับผม จับเวลากดปุ่มนี้นะครับหนึ่งทีจึ๊ก เห็นไหมฮะเข็มวนๆหนึ่งรอบคือ1วิพอได้1วิตัวนี้มันขยับไป1ขีดอันนี้คงวนไปหลายรอบแล้วอันนี้ก็วนไปหลายขีดพออันนี้ครบรอบใหญ่คือ1นาทีมันจะได้1นาทีไอ้ตัวนี้มันจะดิกไป1ขีดนะรู้ไว้ประมาณนี้พอกดหยุดปุ่มเดิมอย่าลืมแล้วก็ช่วยกดล้างทิ้งให้หน่อยจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมครับ เข็มสั้นเข็มยาวเข็มวิไม่มีเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำนะครับจะเรืองแสงในที่มืดสว่างใช้ได้นะครับผมวัสดุเป็นสแตนเลสสตีลทั้งก้อนนะรวมๆถือว่าดีนะคนข้อมือไม่ใหญ่แล้วชอบทรงแบบเนี้ย ยิ่งขายนาฬิกามานานๆมากขึ้นเราได้คุยกับลูกค้าครับเราจะได้เห็นความชอบที่ต่างๆกันออกไปที่บางทีพี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะคือบางคนเขาก็ชอบแบบประมาณนี้เหมือนกันนะคือชอบแบบว่าขอบด้านๆอย่างเงี้ยแล้วก็เกลี้ยงๆแต่คือไม่ได้เกลี้ยงจนไม่มีอะไรเลยนะคือเกลี้ยงๆแต่มีนิดๆหน่อยๆประมาณเนี้ยก็มีนะมีลูกค้าชอบประมาณนี้เหมือนกันนะตอนแรกพี่ชอบนึกว่าเขาแบบชอบสีดำๆหรือแบบมีรายละเอียดจิ๊กๆๆๆบนขอบนะแต่ไม่ใช่อ่ะบางคนเขาก็ชอบแบบนี้เพราะฉะนั้นนาฬิกามาเลยต้องออกแบบมาให้หลากหลายนิดนึงนะครับผมอ้าวเดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตามโค้ดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่เวลามันโดนแสงข้างนอกเนี่ยพี่ถ่ายกลางแสงนะเพราะว่าแสงข้างนอกมันจะตรงกว่าเนี่ยตัวจริงแสงมันเป็นน้ำเงินแหละครับแต่ว่ามันออกเหมือนเราใส่หยดม่วงสีม่วงลงไปสักหยดสองหยดอ่ะคือน้ำเงินแล้วมีปนม่วงนิดๆอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้น้ำเงินปีๆไงนะมันมีเหมือนม่วงๆนิดๆหน่อยๆนะครับดูเก๋ดีแต่ชอบเข็มวินาทีมันนะ เข็มมันสีเขียวเห็นไหม นะ รวมๆก่อนนะดูรวมๆหลายๆมุมก่อน เหมือนกับตรงพวกนี้ทุกอย่างต่างแค่สีระหว่างดำกับน้ำเงินเนี่ยแค่นั้นเองนะครับอยู่ว่าชอบสีไหนเดี๋ยวดูบนมือพี่นิดนึงนะครับ แล้วมือพี่เล็กยังได้อยู่นะ มันคล้ายๆในการสวิตช์แบนนั้นจริงเลยนะ หลายมุม แต่แนะนำนิดนึงนะครับดูข้อถ้าจะสั่งเนี่ยพี่แนะนำนิดนึงนะครับลองเอาตลับเมตรหรือเชือกวัดข้อมือเอามาวัดแบบประมาณพอดีพอดีนะไม่ต้องตึงมากนะเอาพอดีพอดี อย่าถ้ามันต่ำกว่า15เซนลงไปนี่ปรึกษาพี่ก่อนนะแต่ถ้าเกิน 15.5 เซนขึ้นไปเนี่ยเราก็คุยกันง่ายละคือถ้ามันเล็กมากๆอ่ะมีโอกาสที่ตัดสายแล้วไม่พอเหมือนกันนะครับยังไงถ้ามือเล็กๆลองวัดมือแล้วปรึกษาพี่ก่อนนะครับถ้าจะซื้อฝากก็คุยกันก่อนกับพี่นิดนึงเดี๋ยวพี่ให้ข้อมูลให้ได้ดีกว่านะดีกว่าซื้อไปแล้วตัดไม่พอดีไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเสียเวลาคุณลูกค้าไงแล้วก็พี่ก็จะงงๆด้วยเพราะว่าตกลงยังไงกันนะครับแนะนำอย่างนี้ตรงๆนะครับเราพูดกันตรงๆดีกว่านะโอเคเทียบกัน ดำกับ น้ำเงินชอบสีไหนครับชอบสีไหนก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันนะครับเนี่ยโอเคนะครับเอาแค่นี้แล้วกันเพราะพี่อยากถ่ายมันสั้นๆนี่กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้5 นาทีแล้วเหรอเอาแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วไว้มีตัวไหนเดี๋ยวพี่จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆทุกๆเย็น ทุกเย็นแล้วไปโชว์เอาตอนค่ำ2 ทุ่มบนช่อง YouTube นะครับขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga นะครับผมเดี๋ยวลืมไปเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีพร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์มาครบๆหมดเลยนะครับผม ถ้าสนใจยังไงสั่งทางไลน์ข้างบนครับที่เขียนไว้หรือเบอร์โทร add จากเบอร์โทรก็ได้ทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ